ท่าที่หนึ่งยื่นมือไปข้างหน้าให้สุดแขน ทั้งสองข้าง คว่ำมือ กางนิ้วทุกนิ้ว ท่าที่สอง เป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่หนึ่งคือ พลิกมือ หงายมือ สิ่งผิดปกติที่ควรสังเกตเกี่ยวกับเล็บ ผิวหนัง แผล ผื่น ตุ่มคัน หรือความพิการอื่นๆ เช่นนิ้วเกิน เป็นต้น ท่าที่สาม งอแขนพับข้อศอก ใช้นิ้วแตะเปลือกตาด้านล่างเบาๆ ดึงเปลือกตาด้านล่างพร้อมกับเปลือกตาขึ้นและลง แล้วจึงกรอกตาไปด้านขวาและซ้าย สิ่งที่ผิดปกติที่ควรสังเกต ได้แก่ ตาแดง ขี้ตา คันตา ขอบตาล่างแดงมากอักเสบ เป็นต้น ท่าที่สี่ ใช้มือทั้งสองข้าง ดึงคอเสื้อออกให้กว้าง ภายหลังที่ปลดกระดุมหน้าอกเสื้อ แล้วหมุนตัวซ้ายและขวาเล็กน้อยเพื่อจะได้เห็นรอบๆ บริเวณคอ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สิ่งผิดปกติที่ควรสังเกตในเรื่องของโรคผิวหนัง การบวมโตของคอ ซึ่งอาจจะมีลักษณะของไทรอยด์โต เป็นต้น ท่าที่ห้า สำหรับนักเรียนหญิง ใช้มือขวาเปิดผมไปทัดไว้ที่ด้านหลังหูขวา หันหน้าไปทางซ้าย ส่วนนักเรียนชายหันหน้าไปทางซ้ายเท่านั้น ท่าที่หก ในท่าเดียวกันนักเรียนหญิง ใช้มือซ้ายเปิดผมไปทัดไว้ด้านหลังหูซ้าย หันหน้าไปทางขวา ส่วนนักเรียนชาย ให้หันหน้าไปทางขวา เท่านั้น สิ่งที่ผิดปกติที่ควรสังเกตเช่น เหา หูหนังหนวก แผล ต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณหลังหู เป็นต้น ท่าที่เจ็ด ให้กัดฟันและยิ้มกว้าง ให้เห็นเหงือกเหนือฟันบน และเห็นฟันล่างให้เต็มที่ สิ่งที่ผิดปกติที่ควรสังเกตได้แก่ ริมฝีปากซีดมาก เป็นแผลที่มุมปาก มุมปากเปื่อย เหงือกบวมเป็นหนอง ฟันผุ ผิวหนังบริเวณใบหน้า เป็นต้น ท่าที่แปด ให้อ้าปากกว้างแลบลิ้นยาว พร้อมทั้งร้อง อา ให้ศีรษะเอนไปข้างหลังเล็กน้อย สิ่งผิดปกติที่ควรสังเกตได้แก่ คอแดง เจ็บ หรือเป็นฝ้าขาวขาว ฟันผุ แผลแดงอักเสบ บริเวณเยื่อบุจมูก มีน้ำมูก ไอ ต่อมทอนซิลโต ท่าที่เก้า สำหรับนักเรียนหญิง ให้แยกเท้าทั้งสองข้างห่างกัน หนึ่งฟุต ใช้มือทั้งสองข้าง จับกระโปรงดึงขึ้นเหนือเข่าทั้งสองข้าง ส่วนนักเรียนชาย เพียงแยกเท้าทั้งสองข้างให้ห่างกัน หนึ่งฟุตเช่นกัน ท่าที่สิบ นักเรียนหญิง ชาย อยู่ในท่าที่เก้าให้กลับหลังหัน สังเกตด้านหลังบ้างแล้วให้เดินไปข้างหน้าประมาณ สี่ถึงห้า ก้าว แล้วเดินกลับหันเข้าหาผู้ตรวจ สิ่งผิดปกติที่ควรสังเกตคือ ความผิดปกติของรูปร่าง การโก่งงอของขา น่อง ความผิดปกติของฝ่าเท้า
ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคือคืนเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลงสะโพกยิกยักยักยายสะโพกยกไป